ปกติน้องสองคนชอบดูคลิปแนวไหนครับ
แนวไลฟ์สไตล์
พวกเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เคยดูคลิปของมหาลัยไหมครับ
เคยดูค่ะ
เคยดูแนวไหน
ดูพวกแนวสัมภาษณ์อะค่ะ
แล้วถ้าอยากให้มหาลัยทำคลิปอะอยากให้มหาลัยทำคลิปแนวไหนที่สุด
ชอบให้ทำพาทัวร์อะไรเงี้ยค่ะ จะได้รู้ที่ต่างๆที่แบบในมอที่บางทียังไม่รู้
แนวสัมภาษณ์อะค่ะ ชอบดู
ดูผู้ชาย
เอ้ยปกติน้องชอบดูคลิปแนวไหนครับ
พวก vlog ค่ะ
เคยดูคลิปของมอไหมครับ
ก็เคยบ้างค่ะ
ชอบดูแนวไหน
ชอบแบบสัมภาษณ์อะ
อยากให้มหาลัยทำคลิปแนวไหนครับ
รีวิวมหาลัยเยอะๆค่ะเพราะว่าเผื่อแบบว่ารุ่นน้องต่อๆไปจะได้แบบมาตามดูกัน
อ่า ปกติน้องชอบดูคลิปแนวไหนครับ
ชอบดูคลิปกินอาหารแล้วก็ทำอาหาร
ก็เป็นคนทำอาหารเก่งอะดิ
นิดนึงค่ะ
ทำให้ดูหน่อยได้ไหม
นี้เลย
เคยดูคลิปของมหาลัยไหมครับ
เคยค่ะ ชอบดูที่แบบเพื่อนๆเต้นกันตลกตลก
อยากให้มหาลัยทำคลิปประมาณไหนครับ
สัมภาษณ์ค่ะ
ปกติน้องชอบดูคลิปแนวไหนครับ
ชอบดูคลิปเต้นครับ
แล้วปกตินี่เต้นหรือเปล่า หรือว่าชอบดูอย่างเดียว
ชอบดูอย่างเดียวครับ
เคยดูคลิปของมหาลัยไหมครับ
เคยครับ
เคยดูประมาณไหนครับ
สัมภาษณ์แล้วก็เต้นครับ
อยากให้มหาลัยทำคลิปแนวไหนครับ
สัมภาษณ์แล้วก็เต้นครับ
สัมภาษณ์แล้วก็เต้น ก็คือเน้นเต้นเลย รู้เลยว่าชอบเต้น <laughs> ปกติชอบดูคลิปแนวไหนที่สุดครับผม
ชอบดูเกี่ยวกับพวก vlog ไปเที่ยวอะไรพวกนี้ครับ
ก็เป็นคนชอบไปเที่ยวอะดิ
ใช่ครับ
เคยดูคลิปของมหาลัยไหมครับ
เคยดูเป็นคลิป reel ในแฟนเพจของมหาลัยอยู่ครับ
อยากให้มหาลัยทำคลิปแนวไหนครับ
เป็นคลิปเกี่ยวกับ vlog ของนักศึกษาเนี่ยแหละครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเออนักศึกษาการมาเรียนที่ DPU เนี่ยเออทำอะไรบ้างประมาณนี้ครับผมใช่
น้องๆอยากได้บัฟคนไหนคอมเมนต์มาเลย บ๊ายบาย